สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า <laughs> รอบบ่ายมา เปรี้ยวปาก ตะลิงปิงจ้ะ ตะลิงปิง กับกะปินะจ๊ะ กะปิ นี่ อืม อืม ดูลูกมัน ใหญ่มาก จิ้มกะปิประมาณนี้กับลูกประมาณลูกเท่านี้ ถือว่าไม่เค็มนะคะ รู้ๆอยู่เนาะตะลิงปิงมันจะแบบ ออก ออกแบบ <laughs> หวานมาก อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย หวานมาก <laughs> หวานหรืออะไร หวานตา หวานตาหวานใจ มา ทับเครื่องเด้อ อืม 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 น้ำลายฟงรู้ไหมน้ำลายฟง ไอเนี่ยน้ำมัน รู้ไหมน้ำลายฟงเลย น้ำมันนี้มันเตะออก น้ำตะลิงปิง หวานตา ชิมลูกเล็กๆมันจะฝาดไหมลูกเล็กหรือเปรี้ยวชิมดู ลูกเล็กแค่นี้ อืม ดู ตะลิงตะลิงปิงเนาะ ตะลิงปิง เดี๋ยวลองชิมลูกเล็กๆดู ว่าจะยังไงจะยังไง โอ้ เล็กเข้าไปอีกดู มีกี่ไซส์นี่อืมอืม นี่ อืม อืมมันใหญ่ นี่ไซส์ ไซส์กลางลงมาหน่อย นี่ ตัวนี้ มีหลายไซส์อืมเล็กไปอีก เห็นไหม ก็ตัวเนี้ยก็ประมาณนี้ ไซส์ตัน ก็ประมาณนี้ แล้วเล็กสุด เล็กสุดน่าจะตัวนี้ไหม นี่นี่เล็กสุด ประมาณเจ็ดแปดไซส์แหละ ทุกคนทุกคน หมากตะลิงปิงอ่ะกินหมากน้อยก่อน หมากไหนที่เราจะกินนี่เราจะชิมหมากนี้ โอ้ย อย่ามาเลยแมงวัน ลม ฝนจะตกหรือเปล่า ตอนเย็น เออ ลูกเล็กไม่ค่อยเปรี้ยว อืม เล็กสุด น้ำมันจะไม่ค่อยเยอะ ลูกเล็กอะกินง่ายกว่าลูกใหญ่ เอาคือเปรี้ยวหน่อยๆ ลูกใหญ่อย่างเงี้ยน้ำเยอะแล้วก็เปรี้ยวเยอะ หวานตาหวานใจ ฉี่สิเหี่ยบ่ ให้กินหมดนี่ก็ตายไปดิ ไม่ได้ซื้อนะคะเนี่ย เอามาจากที่ทำงานพ่อ พ่อเมื่อวานพ่อถามว่า เขาถามในเพื่อนเขานะ เขาโทรคอมา ไอ้เขาโทรมา โทรไลน์มา บอกว่า ลูกอะไรกินได้ไหม บอกว่า เขาก็ไม่รู้กัน เขาก็แม่ก็เลยบอก เขาก็เลยให้พ่อพ่อก็เลยบอกว่าให้เปิดวิดีโอ พอแม่จะให้แม่ดู พอแม่ดูปุ๊บ แม่รู้ทันทีแล้วเป็นตะลิงปิง แม่เลยบอกเอา <laughs> ไม่รู้จักตะลิงปิงของเซฟได้นั่นแหละเนาะ กินกับกะปิเข้ากันที่สุด ตะลิงปิงนะ มากินแบบดิบๆ เปรี้ยวๆดู ถ้าแม่กิน กินไม่หมดหรอกอันเนี้ย หมดต้นเลยนะ นี่คือต้นหนึ่งเลยนะ เอามาทั้งต้นเลยอ่ะ อืม ลูกเล็กๆแม่เก็บทิ้งเมื่อวานแม่ล้างเก็บทิ้ง เล็กกว่านี้ก็มี ก็เก็บทิ้งไปบ้างแล้ว อืม ก็ จะเอาไปแช่อิ่ม ลองดู เดี๋ยวถ้าแม่แช่อิ่มเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาเอามาให้ดู ว่าแช่อิ่มแล้วมันเป็นหน้าตาแบบไหน รสชาติยังไง เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้ดูนะทุกคน อืม ไอคลิปเนี้ย แม่กิน แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบของเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ก็คือกินได้ กินได้ แต่ว่ากินได้ไม่เยอะ อืม ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วอีกอย่างมันเปรี้ยว ไอ ที่สุดของความเปรี้ยวนี่คือโอ้ยลมแรง ที่สุดของความเปรี้ยวคือตะลิงปิงเนี่ยแหละ ทุกคน อืม น้ำฟงออก บ่แม่นน้ำลายเด้อ ไม่ใช่น้ำลาย น้ำตะลิงปลิง ลูกนี้อวบมาก อืม ดูดิ ลูกไหนดี ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกสุดท้าย เดี๋ยวแม่ไปแช่อิ่มแล้วแม่จะเอามา ให้ดู กินชิมให้ดูว่ามันเป็นรสชาติไง เอาลูกใหญ่เนี่ยเนาะ ลูกใหญ่สุดเนี่ย เสียงดังหน่อยทุกคน ไม่รู้เพื่อนบ้านเขาทำอะไรกัน นี่ ลูกใหญ่ และแม่ก็ขอเป็นลูกสุดท้ายของคลิปนี้นะ ถ้าแม่แช่อิ่มเสร็จแล้วแม่จะเอามากิน แล้วมาชิมให้ดู มา คำเดียวเลยนะ คุย คุยกะปิ คุยกะปิ คำเดียวเลยเด้อ สมบัติตาย ยั่วๆจ้า ปิตะลิงปลิงยั่วๆจ้า ตะลิงปลิงกะปิยั่วๆจ้า มา แซ่บ ส้ม เข้ากันกับกะปิ ไปแล้วจ้ะ เอาตะลิงปลิงมากินอวด มากินยั่วๆตอนบ่าย เดี๋ยวแช่อิ่มเสร็จแล้ว แม่จะเอามาให้ดู แล้วก็จะมาชิมให้ดูนะจ๊ะ รอคลิป รอชมคลิปหน้าเด้อ รอชมคลิปตะลิงปลิงแช่อิ่ม ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า ส้มคัก